และวันนี้นะคะเมนูของเราเนี่ย chef จะทำเมนูออมเล็ต
ครับ
แต่เป็นออมเล็ตแบบสเปนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
chef ขา Spanish omelette เนี่ยมันแตกต่างจากออมเล็ตทั่วๆไปยังไง
ก็จะทำเป็นไข่แผ่นแผ่ขึ้นใช่ลักษณะอย่างนั้นคือจะไม่ม้วนตามที่เราเห็นเหมือนกับของฝรั่งเศส
ของสเปนเนาะจะเป็นไข่แผ่น ค่ะ
หรืออาจจะเรามาทำเป็นไข่เจียวของเรา
เป็นไข่แผ่นซึ่งไข่แผ่นของ
ครับ
chef วันนี้เนี่ยเป็นมีกลิ่นอายของความเป็นเอเชียด้วยมาดูวิธีการทำด้วยกันค่ะขั้นตอนแรก
ครับ
chef ใส่กุนเชียงใช่ไหมคะกุนเชียงวันนี้ที่เราหั่นมาเนี่ยนะคะ
ครับ
chef เลือกใช้เป็นกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะหอมกลิ่นหมูย่างเมืองตรังไม่ใส่สีไม่ใส่ดินประสิวค่ะเจ้ากุนเชียงตัวนี้ด้วยความที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำออกมาเนื้อเยอะมากๆแล้วก็ใส่มันน้อยเพราะฉะนั้นเวลาซื้อไปถ้าอยากรับประทานให้นุ่มอร่อยเนี่ยนะคะแนะนำให้เอาไปต้มก่อนเอาไปปรุงอาหารค่ะวันนี้กุนเชียงของเราหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ จากนั้น
ตามด้วยหอมใหญ่แล้วก็มัน
อันนี้เป็นมันฝรั่ง chef เอามาขูดเป็นเส้นใช่ไหมคะ
ครับ
ยังไม่ได้ทำให้สุกใช่ไหม chef
สุกส่วนหนึ่งก่อนคือเราไปต้มเพื่อให้การหุงต้มในกระทะนี้ให้รวดเร็วได้
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
เราจะมันดิบก็ได้อันนั้นเราต้องใช้เวลา
ได้ค่ะ
คนให้เข้ากันนะแล้วเราจะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็
มันกุ้ง
มันกุ้งครับ
ได้ค่ะงั้น chef ใส่เกลือพริกไทยก่อนนะเกลือป่นเสริมไอโอดีนพริกไทยป่นแล้ววันนี้เนี่ยนะคะ เรามีรสชาติพิเศษเพิ่มเข้ามาด้วยคุณผู้ชมนอกเหนือจากเกลือพริกไทยแล้ววันนี้เรามีกลิ่นหอมๆของมันกุ้งค่ะแล้วไม่ต้องวุ่นวายไปทำมันกุ้งเองเลยนะวันนี้มีมันกุ้งเสวยตราพ่อขวัญขวัญใจคู่ครัวค่ะเติมเสน่ห์ให้ทุกเมนูสร้างสรรค์เติมพ่อขวัญที่คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ
หอมมากๆ
หอมมากเนาะเปิดฝาแล้วเนี่ยนะคะตักใช้แล้วเก็บในตู้เย็นคุณใช้ช้อนสะอาดสะอาดตักนะแล้วก็เก็บในตู้เย็นได้ค่ะ
<laughs> ขั้นต่อไปเราก็จะเอาไข่ใส่ลงไปเลย อันนี้เราก็ได้ ออมเล็ตแบบสเปนโอเคเดี๋ยวเราไปจี่ในกระทะกัน
ได้ค่ะ น้ำมันรำข้าวตรามรกตนะคะวันนี้เราจะเอามาใช้จี่ใช่ไหมคะ chef คะ
ครับ
ปรุงเมนูไหนก็อร่อยค่ะน้ำมันรำข้าวนะคะเป็นน้ำมันที่คนรักสุขภาพเลือก
โอเคเดี๋ยวรอให้กระทะร้อนอันนี้ก็ถ้าเตรียมของพร้อมดีเรียบร้อยเนี่ยไม่ยากมากนะฮะเดี๋ยวเราจะให้สุกในกระทะเดียวกันเลยนะครับ
มันยากตรงที่ต้องทำให้เป็นแผ่นสวยเนี่ยแหละ chef
<laughs> โอเค
อันเนี้ย Spanish Omelette อ่ะเป็นเมนูที่ต้องคุมไฟเก่งๆจริงๆค่ะเพราะว่าด้วยความที่เขามีมันฝรั่งเนาะแล้วก็มีหอมใหญ่เพราะฉะนั้นเวลาจี่อ่ะทรงต้องสวยเหมือนเค้กเลยอ่ะหลายคนเวลาเสิร์ฟอ่ะเขาก็จะหั่นเป็นชิ้นเหมือนเค้กเนาะ
ครับ
chef เนาะ
ครับครับใช่
แล้วก็เสิร์ฟ
อันนี้อยู่ที่ว่าเราจะชำนาญเราอาจจะกระโดดกลับครั้งเดียวก็ได้แต่เพื่อ ให้
เพื่อความสบายใจ
ฮะ
ใช้วิธีนี้ก็ได้ลดไฟ จากนั้นพลิกจานอึ๊บแบบนี้สีสวยมากแล้วก็หอมมันกุ้งมากๆเราก็จะคุมไฟดีๆค่ะให้ไข่ของเราสุกระอุถึงข้างในแล้วก็สีสวย
ใช่ สุกแล้วไม่ ให้เกรียมไหม้ไปด้วย
ไม่ให้เกรียม
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำเสิร์ฟกัน โอเคเดี๋ยวเราเพิ่มซอสนิดหน่อย
ได้ค่ะให้หนูใส่ตรงไหนเชฟเหมือนเค้กใช่ไหมวางข้างบนนะ
วางใช่ใช่ถูกต้อง
ได้ค่ะหนูบีบให้นะ เราวางพริกชี้ฟ้าหั่นเป็นท่อนใช่ไหมคะเชฟอันนี้คือเอาแกนข้างในออกละเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่เผ็ดใช่ไหมคะ
ครับ ครับกินได้ด้วยแล้วก็ดูสวยงามด้วย
โอเค ผักชีนะคะ
อ่ะโอเค
น่ารัก Spanish Omelette กุนเชียงมันกุ้งของเชฟประจวบเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลย
ครับ
จะเสิร์ฟเป็น side dish ก็ได้เสิร์ฟเป็นของทานเล่นก็ได้
ฮะ ได้ของว่าง
อย่าลืมเอาเมนูนี้ของเชฟไปลองทำกันดูนะคะ ช่วงหน้าค่ะพบกับช่วงกูรูมืออาชีพนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ
วุ้นนางเงือกสร้างอาชีพวันนี้เรานำภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปมาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะ และเมนูที่เรียนในวันนี้คือ เมนูวุ้นกาแฟสังขยาฟักทอง ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมวุ้นกาแฟสังขยาฟักทอง ตักผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ผงกาแฟ น้ำตาลทราย คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเติมน้ำ นำขึ้นตั้งไฟ คนจนส่วนผสมเดือดแล้วปิดไฟ เทลงถาดที่เตรียมไว้ พักไว้ให้เย็น วุ้นสังขยาไข่ ตักผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำและกะทิ คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เติมสังขยาลงไป คนต่อจนส่วนผสมเดือดและปิดไฟ เทวุ้นสังขยาลงบนวุ้นกาแฟให้ทั่วชิ้น โรยฟักทองหั่นเป็นเส้น นำเข้าแช่เย็น พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใครอยากได้สูตรเต็มๆ ก็ตามไปดูได้ที่ YouTube ช่องยิ่งศักดิ์ Food TV นะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆ กับเวิร์กช็อปวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพ กดติดตามกันไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ แบบนี้ ได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยค่ะผงวุ้นตรานางเงือกสนับสนุนคนไทย เรียนจริง รู้จริง มีอาชีพที่มั่นคง
จากที่เคยทำมาแล้วแล้วมาเรียนที่นี่ skill เพิ่มขึ้นมาอีกครับผม
วันนี้บรรยากาศโดยรวมดีมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แล้วก็วิทยากรแล้วก็เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันนะคะ
ช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพ ขนมไข่เป็นขนมที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ด้วยความนุ่มหอมหวานและกลมกล่อมทำให้เป็นที่ถูกใจใครหลายคน แต่ในปัจจุบันหาทานได้ยากมากขึ้น ช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพในวันนี้ จึงเลือกขนมไข่มาเป็นหนึ่งในเมนูเวิร์กช็อปเปิดสอนผู้ประกอบการแบบละเอียดทุกขั้นตอน เพื่อนำไปต่อยอดกับธุรกิจของตัวเองกันต่อไปค่ะ กิจกรรมของเรามีผู้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก เช้านี้เดินทางเข้ามาลงทะเบียนกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
เอาสูตรของพวกเราไปใช้แล้วก็อย่าลืมใช้มิตรผล
วันนี้เราจะมาเรียนขนมไข่กันนะครับ
บรรยากาศในห้องเรียนสนุกมากๆ นักเรียนตั้งใจเรียนกันมาก ส่วนคุณครูของเราสอนละเอียดแบบไม่มีกั๊ก และเพื่อให้ได้เมนูขนมไข่ที่มีความหอมหวาน ส่วนผสมสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตรามิตรผลนั่นเองค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลย แป้งเค้กผงฟู วานิลาชนิดผง และแป้งข้าวโพดให้เข้ากัน ร่อนแป้งเค้กเตรียมไว้ จากนั้นตีน้ำตาลอ้อยธรรมชาติตรามิตรผลกับไข่ไก่ 5 นาที เติมน้ำและตีต่ออีก 5 นาที ค่อยๆใส่ส่วนผสมแป้งลงไป ตีพอเข้ากันและปิดเครื่อง ใช้ตะกร้อมือคนจนส่วนผสมเข้ากันดี ใส่ลูกเกดลงในเครื่องอบ บีบส่วนผสมไข่ให้ทั่ว ปิดฝาแล้วรอจนสุกดี จากนั้นนำออกจากเครื่องอบ จะใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ จากสูตรนี้จะทำได้ 48 ชิ้น ต้นทุนอยู่ที่ประมาณชิ้นละ 83 สตางค์เท่านั้นเอง ส่วนใครที่อยากได้สูตรเต็มๆ เพื่อนำไปเพิ่มยอดขายหรือสร้างอาชีพที่มั่นคง สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food TV ได้เลยค่ะ นอกจากสูตรขนมไข่แสนอร่อยและยังได้ความรู้การคำนวณต้นทุนสำหรับการทำขายแล้ว ผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปทุกคนยังได้รับประกาศนียบัตรไว้เป็นที่ระลึกด้วยค่ะ หลังจากรับชมภาพบรรยากาศการเรียนและได้สูตรดีๆไปแล้ว เราจะพาไปเยี่ยมชมกิจการของนักเรียนที่มาเรียนกับเรากันค่ะ ว่าหลังจากเข้าเวิร์กช็อปมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพนำสูตรที่ได้ทำไปขายผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยนะคะ เป็นเจ้าของร้านขนมครกมงคลอยู่ตลาดเสรี2ค่ะ อยากได้เมนูขนมไข่ค่ะ มาขายเสริมที่ร้านไปเรียนแล้วก็ดีอะค่ะ รู้สึกประทับใจที่โรงเรียนนะคะ สอนดีมากเลย และก็ทำให้เรารู้ว่าน้ำตาลอ้อยธรรมชาติของมิตรผลทำให้ขนมหอมอร่อยขึ้นเยอะเลย สูตรที่ได้ไปก็ทำง่าย รสชาติอร่อยค่ะ หอม นุ่ม ลูกค้าซื้อไปแล้วชอบค่ะ ติดใจกลับมาซื้อซ้ำได้เมนูขนมไข่เอามาขายที่ร้านแล้วดีใจมากเลย และเขายังสอนคำนวณต้นทุนและกำไรให้ด้วยนะคะ อย่างกล่องนี้ค่ะ ที่ร้านขาย 25 บาท ขอบคุณมิตรผลนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ มิตรผลมิตรแท้มืออาชีพ ลูกค้า happy แม่ค้าก็ happy ค่ะ
เวิร์กช็อปมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพ ครั้งต่อไปสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารที่กำลังสนใจเทรนอาหารสุขภาพ รีบสมัครด่วนกับคอร์ส Meat Avatar เนื้อสัตว์จำแลงมังสวิรัติกะหล่ำสองเกลอผัดหมูกรอบ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ วุ้นเส้นผัดไข่หมูสับจำแลง ราดหน้าเนื้อสับมังสวิรัติรีบสมัครด่วนรับจำนวนจำกัดถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ